ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้อยู่กับผมนักคงนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นไซตามะครับ จับกลุ่มกับ เกม One Punch Man กันนะ ว้าว โอเค เดี๋ยวก็ ไปกันเลยดีกว่า ตายได้เวลาตายของนายแล้วเจ้ามนุษย์ เนี่ยนี่ ไปด้วยนักวิทย์ โอ้ตายเลย มันจะจอดอีกแล้วไม่ เดินเข้าไปต่อเลย ดูท่าเดินมันดิ นายพวกนายได้เจออ่านไม่ทันก็จังเลย เนี่ย ตัวต่อไปตัวอะไร เมื่อกี้เหมือนรู้สึกเห็นวาวๆบอกว่าแต่ว่าแล้วจากมัน เฮ้ย อ๋ออ่านไม่ทันเลยนายคือใครฉันคือโกคูผู้พิทักษ์โลก ก็งงสิครับฉันจะหยุดอะไรวะไม่ใช่ ฉันจะหยุดความบ้าคลั่งของนายเอง ฉันแค่ฆ่า monster เอง monster เหรอหน้าโกคูมันโคตรทุเรศเลย โอ้ย ชาวคนแรกฉันจะหยุดนายให้ออกไปจากที่นี่ ไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคได้ละ เด็กจุดสิครับเลเซอร์ เนื้อหลอดไตไข่ ไก่เละ เนื้อ มึงไม่มึนหัวเลยเลย โคตรแรง ต่อยก็คือแค่รอบเดียวตาย โอเคนะครับก็ขอ ลากันไปก่อนนะฮะลิงก์อยู่เกมนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้า อยากติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย